สนับสนุนโดย Amado X ยินตัน Bifina อี เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโปรไบโอติก สินค้าอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น ยี่สิบสาม ปีซ้อน โฉมใหม่ ผงซักฟอกเผาซูเปอร์ ดี ครบ คุ้มเวอร์ New Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี ก้าวข้ามสู่อีกขั้นของ พี เอช อี วี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเจ็ด ครับพี่จ๋าครับ
ใช่แล้วค่ะ
และแน่นอนนะครับวันนี้นะฮะเราก็ขอต้อนรับนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมนะครับคุณปรเมศวร์งามพิเชษฐ์นะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดงานและการมอบรางวัลในวันนี้ด้วยและก็ขอต้อนรับนะครับผู้ช่วยปลัดกระทรวงวัฒนธรรมคุณเพชรรัตน์สายทองรวมไปถึงผู้บริหารเนชั่นกรุ๊ปแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสื่อมวลชนทุกๆคนก่อนจะไปประกาศรางวัลประเภทแรกก็คือเพลงไทยสากลแนะนำตัวกันก่อน
ค่ะ แน่นอนค่ะ
ครับผมฟุกจรชัยครับผู้ประกาศข่าวจากเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง ครับ
และวีเจจ๋าณัฐฐาวิรนุชทองมีนะคะ หน้าเก่าหน้าเดิมค่ะ
โอ้โหแต่ยังสวยเหมือนเดิม
ขอบพระคุณค่ะ
<laughs> เอาละครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคงจะได้ชมโชว์ของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือโชว์จากน้องๆทีม Star Hunter Entertainment ครับ
เอาละค่ะจ๋าเนี่ยนะคะเป็น วี เจ มานานแล้วนะคะแล้วจ๋าก็เป็นคนที่สัมผัสกับวงการเพลงไทยมานาน
ครับ โอ้
นะคะ เพราะฉะนั้นจ๋าเชื่อว่าอันนี้จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่จ๋าได้มาทำหน้าที่พิธีกรในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเราจะเป็นพิธีกรในช่วงของการประกาศแล้วก็มอบรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่
ครับ
สิบเจ็ด ประเภทเพลงไทยสากลค่ะ
ใช่แล้วนะครับรางวัลคมชัดลึกของเราเป็นหนึ่งรางวัลที่มีมาตรฐานมากยอมรับทั้งคนในวงการบันเทิงแล้วก็คนไทยทั้งประเทศครับ
ใช่แล้วค่ะว่าเป็นงานมอบรางวัลที่มีความเป็นกลางมีความเป็นธรรมนะคะ รางวัลไม่มีสังกัดไม่มีค่ายนะคะ เราก็ยังได้คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในวงการบันเทิงจากหลายๆสาขานะคะ มาร่วมเป็นผู้ตัดสินด้วยค่ะ เป็นรางวัลที่คนบันเทิงทั้งประเทศรวมถึงแฟนคลับทั้งประเทศรอคอยค่ะ
ใช่ ครับ
รางวัลแรกนะคะ เป็นรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเจ็ด ประเภทเพลงไทยสากล สาขาศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม
สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเจ็ด ประเภทเพลงไทยสากลสาขาศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมในปีนี้ได้แก่คุณวริศวริศคงสุวรรณเจ้าของอัลบั้มวิวยูครับ
ถอดแมสมาให้เห็นหน้าค่าตากันนะคะ ถ่ายรูปสวยๆกันก่อน
ครับก็ ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณทาง คมชัดลึกอวอร์ดด้วยนะครับผม ไม่คิดว่าจะได้จริงๆนะครับผม ดีใจมากๆครับ ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับผมขอบคุณครอบครัวขอบคุณเพื่อนๆรุ่นพี่ น้องๆอาจารย์ทุกๆคนที่คณะนะครับผมที่คอย support ในสิ่งที่ผมทำแล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนที่เคยทำงานด้วยกันมาครับผมที่มีส่วนทำให้ รางวัลนี้เกิดขึ้นมาได้ครับ แล้วก็ขอบคุณ แฟนคลับทุกๆคนครับที่คอยสนับสนุนงานที่ผมทำสัญญาว่าจะไม่หยุดทำเพลงขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับวริศวริศคงสุวรรณครับผลงานเพลงของเขา
ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะเราไปต่อที่รางวัลต่อไปกันดีไหมคะ
ใช่ครับ
จ๋าเชื่อว่ารางวัลนี้หลายๆคนก็รอตั้งหน้าตั้งตารอคอยอยู่นะคะ คุณฟลุ๊กคะ
และรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบเจ็ดนะครับประเภทเพลงไทยสากลสาขาศิลปินหญิงเดี่ยวยอดเยี่ยมในปีนี้ ได้แก่
จะเห็นคนแอบจิกมือกันอยู่นะคะ เขาลุ้นกันอยู่ค่ะคุณฟลุ๊ก
โบกี้ไลออนครับพิษณีวีระสุทธิมาศครับจากอัลบั้ม Lion Heart ครับ
ก็ ไม่คิดว่าจะได้ <laughs> ก็ โอเคค่ะ ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดนะคะ แล้วก็ขอบคุณ What the Duck นะคะ พี่บอล พี่มอย พี่ออนนะคะ ขอบคุณยอยี่นะคะ ที่ เป็นคู่ใจทำเพลงด้วยกันมาตลอดนะคะ แล้วก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่สนับสนุน แล้วก็ให้โอกาสโบได้เป็นส่วนหนึ่งในความรู้สึกของทุกคนนะคะ แล้วก็ ขอบคุณดนตรีที่พาโบมายืนตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดนะคะขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ และรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบเจ็ดครับประเภทเพลงไทยสากลสาขาศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยมในปีนี้ ได้แก่ พี่อู๋ครับ ยศธรบุญญธนาภิวัฒน์จากอัลบั้ม Facing Death by Now ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
แสดงความยินดีด้วยครับพี่อู๋ครับ
ขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับ จริงๆผมอยู่วง The Years นะครับ อันนี้เป็นงานเดี่ยวนะครับ วง The Years กำลังจะมีซิงเกิล ใหม่ล่าสุดนะครับ จากอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดชุดที่สี่นะครับ ชื่อเพลงว่าตำรับยานะครับ วันที่แปดเมษายนนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลมากๆครับ
ขอบคุณพี่อู๋ครับ
ขอบคุณคุณอู๋ด้วยที่มารับรางวัลก็ยังไม่ทิ้งเพื่อนนะคะ
เออ ใช่ แน่นอนครับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบเจ็ดครับประเภทเพลงไทยสากลสากลสาขาศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยมในปีนี้ได้แก่วง The Darkest Romance ครับ
วินาทีนี้แหละที่ประทับใจนะคะ
สวัสดีครับ พวกเรา สี่ คนคือ The Darkest Romance จากสังกัด ยีน Lab ครับผม ไม่มีใครคิดเลยครับ สี่ คนนี้ว่าจะได้มายืนในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอบคุณทีมผมและเพื่อนๆผมทั้งสี่ทั้งสามทั้งสี่คนและทีมงานหลังบ้านทุกคน ตั้งแต่ตอนที่ทำเองจนถึงมีสังกัด พวกเราสัญญาว่าพวกเราจะทำงานให้เต็มที่ต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แน่นอนครับ รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเจ็ด ประเภทเพลงไทยสากล สาขาเพลงยอดเยี่ยมในครั้งนี้ ได้แก่ เพลงความรับผิดชอบศิลปิน The Darkest Romance ครับ
โอ้โห ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ เชิญกล่าวอีกสักรอบหนึ่งครับ
ผมรีคำพูดเมื่อรอบที่แล้วเมื่อกี้อีกรอบได้ไหมครับ <laughs> ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณจริงๆครับ โดยเฉพาะ พอมันเป็นในเรื่องของเพลงยอดเยี่ยม พวกเรารู้สึกอยากจะขอขอบคุณมากขึ้นอีกนิดหน่อย เพราะว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในหลักฐานของการเอาเลือดเนื้อและน้ำตามาทำให้เป็นเพลงได้อย่างเต็มที่ที่สุดแล้วของพวกเราในปัจจุบันนี้นะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เชื่อว่าพวกเราจะทำได้อย่างเต็มที่และสุดทาง รางวัลเพลงยอดเยี่ยมนี้ ผมไม่ได้อยากจะคิดว่าเป็นการมอบรางวัลให้กับพวกเราสี่คนเพียงเท่านั้น แต่เพลงยอดเยี่ยมนี้ หรือแม้กระทั่งศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยมเมื่อสักครู่นี้ ผมขอมอบให้กับครอบครัวของทุกคนด้วย ขอมอบให้กับทีมงานของสังกัด ขอมอบให้กับทีมงานที่ลุยด้วยกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้ มันมีค่ามากๆ ขอบคุณมากครับ
สุดยอดครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ The Darkest Romance อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เราสัมผัสได้เลยว่าเขาดีใจมากๆ แล้วก็
ใช่
เป็นรางวัลที่ซาบซึ้งจริงๆนะคะ
และรางวัลนะครับคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเจ็ด ประเภทเพลงไทยสากล สาขาอัลบั้มยอดเยี่ยมในครั้งนี้ ได้แก่ อัลบั้ม Worlds ครับของศิลปิน The Darkest Romance โอ้โห พี่จ๋า
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
สุดยอดจริงๆครับ
โอ้โห
ขอสารภาพตามตรงจากใจครับว่า ตอนที่ได้ทราบข่าวว่าติด สามสาขานี่คือสาขาที่พวกเราตื่นเต้นที่สุดเพราะว่า ถ้าเพลงที่แล้วความรับผิดชอบคือการเอาอย่างที่บอกว่าเป็นความทุ่มเททุกอย่างทุกสิ่ง มาลงไว้ในเพลงหมดแล้ว อัลบั้มนี้คือทุกสิ่งคูณห้าคูณสิบคูณร้อยคูณพัน มันคือการสะสมประสบการณ์ทุกอย่างที่มีตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้และทำให้พวกเรากลายเป็นพวกเราได้ ในแบบที่แม้แต่พวกเราเองก็ยังไม่คิดว่าจะมานะครับแต่ว่า นี่คือสิ่งที่ผม และเพื่อนๆทุกคน ตั้งใจอยากจะสื่อและตั้งใจอยากจะทำและดีใจมากๆที่อยู่ในวันนี้ ทุกคนได้มองเห็นสิ่งนี้แล้ว ผมขอบคุณครอบครัวของทุกคนอีกครั้งนะครับของ ทั้งทีมงานทั้ง เพื่อนๆและทั้งครอบครัวของผม ขอขอบคุณสังกัด จี แล็บ อีกครั้งนะครับที่ ตัดสินใจกล้าที่จะมาลุยกับพวกเราและไปกันจนสุดทางมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็ ขออนุญาตโบนัสพิเศษขอขอบคุณฟ้าสลิกาด้วยนะครับที่เล่น เอ็ม วี เพลงความรู้สึกผิดให้นะครับพวกเรา นี่คือหนึ่งใน biggest achievement สำหรับวงของพวกเรามากๆนะครับคือการมีมิวสิกวิดีโอนะครับแล้วก็พวกเราก็ได้มีแล้ว นะฮะในที่สุด และทั้งหมดทั้งมวลนี้รางวัลทั้งหมดที่ได้มานี้พวกเราขอสารภาพว่ามันเกินความคาดหมายและเกินฝันมากจริงๆวันนี้พวกเราจะดีใจให้เต็มที่ และหลังจากวันนี้ หลังจากลงจากเวทีนี้ พวกเราจะกลับมาด้วยงานที่ตั้งใจ เราจะกลับมาด้วยการแสดงคอนเสิร์ตในวันที่พวกเราได้มีโอกาสเจอกันอย่างเต็มที่ที่สุด พวกเราจะทำเพลงพวกเราจะแสดงดนตรี และจะทำทุกอย่างที่เป็นงานอาร์ตและงานศิลปะในแบบของพวกเราด้วยชีวิตครับขอบคุณมากครับ
ขอเชิญร่วมงาน ไอคอนสยามจัดงาน Mango of Siam ที่สุดแห่งมะม่วงไทย ถูกใจทั่วโลกมหัศจรรย์ งานเทศกาลมะม่วงแห่งปี พบกับมะม่วงพันธุ์หายาก และนิทรรศการแสดงความหลากหลายของสายพันธุ์ พร้อมกับอุปกรณ์ทางการเกษตร ปุ๋ย สารชีวพันธุ์ต่างๆ ที่เหมาะสำหรับคนเมือง แถมยังมีโปรโมชั่นพิเศษนาทีทอง ให้ได้เลือกซื้อกันในราคาสุดคุ้ม วันนี้ถึง หก เมษายนศกนี้ ณ เจริญนครฮอลล์ ชั้น เอ็ม ไอคอนสยาม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร หนึ่งสามสามแปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอคอนสยาม ดอท คอม